สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาเอาใจนะครับพี่ๆนะครับ พระสายสมเด็จนะครับ วันนี้นะฮะผมไปตามหานำฤกษ์นะครับ มาให้พี่ๆนะครับ 20 องค์ 20 รายการกับพระสมเด็จพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ หรือเนี่ยฮะก็ รุ่นนี้นะครับก็เป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ นะครับ เป็นนำฤกษ์นะครับ เป็นนำฤกษ์นะกล่องแดงนะครับผมเคย เปิดให้พี่บูชานะครับ เมื่อ 3-4 วันก่อนจะเป็นกล่องแดงนะครับ แต่เป็นรุ่นนี้ แต่วันนี้เป็นรายการนำฤกษ์นะครับ ได้รายการนำฤกษ์มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะของปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้ 20 รายการนะครับ มาแบ่งปันเหมือนเดิมครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับ วันนี้ก็เป็นนำฤกษ์ทุกองค์นะครับนะ นี่ฮะ รายการนี้รายการแรกครับนะก็สวยเหมือนกันครับ รายการนี้นะครับเป็นก้นหอยนะครับ องค์แดงหลังปิดทองนะฮะตะกรุดเงินแท้1ดอกนี่ครับ นี่สวยๆนะพี่นะเป็นนำฤกษ์ทุกองค์นะครับนะ เลขคนเบอร์77ครับนำฤกษ์สรนะครับนะนี่ฮะ ตะกรุดเงินนะครับ รายการนี้แบ่งปันที่280 บาทนะครับ พิเศษให้นะครับนะเป็นรายการนำฤกษ์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่2รายการนี้เลข code number หมายเลข21นะ รายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพสายลุงสายฟ้าองค์ฟ้านะครับ หลังปิดทองนะครับ ตะกรุดทองซุ้ม12ดอกนะครับ ตะกรุดทองทุ้มปิดรอบ12ดอกนะนี่ เป็นนำฤกษ์ทุกองค์นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่300นะครับ แบ่งปันให้พี่ที่350 บาทนะครับ รายการนี้ปิดทองซุ้ม12ดอกนะพี่นะ สวยคลาสสิกมากนะครับ ต่อมาครับรายการที่3ครับ รายการที่3เลข code number หมายเลข25ครับ รายการที่3กับ4นะครับนี่ รายการที่3นะครับเป็นเนื้อว่านไพรดำหน้ากากทองทิพย์หลังปิดทองฮะ นี่รายการที่3ที่4เป็นรายการเดียวกันนะพี่นะ รายการที่3จะเลข code number หมายเลข25รายการที่4เลข code number หมายเลข75นี่ครับ เอาไปพี่แบ่งปันให้องค์ละ280 บาทจับคู่500ครับ นี่ฮะองค์ที่3กับ4นะพี่นะสวยมากนะครับสวยๆเลย ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่5นะรายการที่5เลข code number เลข11ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินองค์ดำนะครับคุกว่านเรืองแสงนะครับฝังเพชรหน้าอกนะครับ รายการนี้ขอแบ่งปันนำฤกษ์ให้พี่ที่250 บาทนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆให้250 บาทนะครับเอาไปบูชากันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่6นะสวยๆพี่ชายเลข code number 46นะครับรายการนี้คัดมาแล้วนะพี่นะดูความคมฮะ พี่ดูขอบนะฮะ ดูรอยตัดนะครับนี่คมมากนะรายการนี้เป็นเนื้อว่านสีน้ำตาลนะครับมวลสารแร่เหล็กน้ำพีปิดทองนะครับแล้วก็ฝังคดนะครับ นี่ฮะรายการที่6นะครับรายการนี้เอาไป280 บาท ดูความคมพี่นะครับความคม นี่ฮะ280 บาทพอพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้ฮะรายการที่6นะครับต่อมารายการที่7นะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข76รายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันฮะ รายการนี้นะครับเป็นรายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีพี่นะครับหน้าแดงนะครับโรยพลอยตะกรุดเงินแท้3ดอกปัดลายเรืองแสงครับ รายการนี้ปัดลายเรืองแสงตะกรุดเงินแท้ตรงฐานนะครับ3ดอกนะรายการนี้ผมขอแบ่งปันที่300พอพี่ องค์นี้ขอแบ่งปันที่300พอพี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่8องค์นี้ก็ limited เหมือนกันครับพี่ชายครับรายการนี้เลข code number หมายเลข54รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกองค์ดำอกเงินแท้โรยตะไบทองโรยหลังโรยพลอยเสกตะกรุดเงิน3ดอกเหมือนกันครับ รายการนี้ผมขอที่350 บาทนะครับนะผมขอพิเศษให้พี่350 บาทนะฮะสำหรับงานคลาสสิกอย่างนี้ฮะสวยมากพี่นะครับรายการที่8ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9รายการนี้นะฮะสวยเหมือนกันครับพี่เลข code number 35ครับ รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพดำนะครับองค์ว่านแดงปัดมุกตะกรุดเงินแท้1ดอกนะรายการนี้เอาไปพี่ผมพิเศษให้ที่250 บาทนะครับผมพิเศษให้นะพี่นะ250 บาทครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เลข code number หมายเลข4ตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีคุกว่านเรืองแสงโรยเพชรหน้าทั่งครับและก็อุดโค้ดนะครับนะครับเราไปพี่เลข4รายการนี้เนื้อจินดามณีนะครับ250 บาทพอพี่ผมจัดส่งให้เลยนะครับ250 บาทพอพี่นะนำเลิกนะพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เลข code number หมายเลข21รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพดำนะครับหน้ากากมหาชนวนมวลสารโรยเพชรหน้าทั่งคุกว่านนะครับรายการนี้สร้างน้อยมากสร้าง39องค์เท่านั้นนะครับรายการนี้เอาไป250 บาทไปพี่นะพิเศษให้นะครับนะรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12เลข code number หมายเลข34ฮะรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับผิวใสลุ้งองค์แดงปัดนาคโรยเพชรหน้าทั่งตะกรุดเงินแท้1ดอกฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายแบ่งปันให้พี่ที่250 บาทนะครับ250 บาทพอพี่ชายรายการที่12ครับ ต่อมารายการที่13เลข code number หมายเลข47ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์อกเงินแท้ฝังนะนะครับและก็ตะกรุดเงินตะกรุดทอง9ดอกล้อมซุ้มครับรายการนี้มาฝังโค้ดด้วยนะครับนี่คมๆเลยเลข code number 47รายการนี้ผมขอ350 บาทพอพี่350 บาทพอพี่มาทั้งเงินมาทั้งทองครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่14ครับรายการนี้สวยๆไม่แพ้กันครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับโรยผงเรืองแสง องค์นะฮะองค์ผิวสีเหลืองเกสรนะครับนี่ รายการนี้ที่สวยเลยนะครับเลข code number 67นะรายการนี้ผมขอพิเศษให้พี่ที่220 บาทพอพี่นะมีมาองค์เดียวที่220ให้พี่พิเศษนะได้ท้ายคลิปแล้วต่อมาครับพี่ชายเลข code number 57ครับรายการที่15รายการนี้เป็นลายก้นหอยนะครับองค์เขียวนะครับยันหลังแดงนี่ครับโอ้โหยันหลังแดงสวยๆเลยเอาไปพี่ชาย240 บาทครับรายการที่15ต่อมารายการที่16นะครับลายยันหลังแดงสายลุ้งองค์ว่านสีดอกทองครับรายการนี้ยันแดงเอาไป220 บาทครับพี่ชายรายการที่16ครับ ต่อมารายการที่17รายการนี้อีก1องค์ครับเลข code number 26ครับรายการนี้เป็นเนื้อดินลังต่อหน้ากากนวะนะพี่นะองค์นี้หน้ากากนวะขอที่280 บาทพอพี่280 บาทพอครับพี่ชายรายการที่17ครับ ต่อมารายการที่18เลข code number หมายเลข46ครับรายการที่18เลข code number 46รายการนี้เป็นเนื้อว่านสายลุกองค์ดำยันเขียวปิดทองครับรายการนี้ เอาไปพี่ชาย250 บาทครับพี่ชายแบ่งปันให้นะครับรายการที่28ครับ ต่อมารายการที่29ครับรายการนี้ครับสวยๆพี่ชายเลข code number 21รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานสะดือก้นหอยแดงขาวฟ้าเหลืองตะกรุด3ดอกฮะฝังพลอยแดงนะฮะนี่โอ้โหรายการนี้อีกหนึ่งรายการจัดเต็มฮะรายการนี้เอาไป280 บาทพอพี่ชายรายการที่19ต่อมารายการ20รายการสุดท้ายครับเลข code number หมายเลข4นะครับรายการนี้เงินล้อมเลยรายการนี้เงินล้อม9ดอกปิดแผ่นทองหน้าหลังครับเนื้อว่านสีน้ำตาลตะกรุดเงินแท้นะครับโอ้โห รายการนี้ตะกรุดเงินแท้เลขต้นๆด้วยองค์นี้ผมขอ400พอพี่ขอ400ไปพร้อมของแถมครับนี่รายการที่20นะครับส่วนวันนี้ครับนะผมมีอะไรมาแจ้งนะครับสำหรับท้ายคลิปนะครับผมมีกล่องสุ่มนะครับมีกล่องสุ่มนะครับกล่องละ 1,000 บาทนะครับกล่องละ 1,000 บาทมีมาให้2กล่องเท่านั้นรับพระ12องค์ขึ้นไปรับพระ12องค์ขึ้นไปนะครับให้สิทธิ์แค่2ท่านเท่านั้นนะครับนะใครจะรับแจ้งมาพี่นะครับนะรับพระ12องค์ขึ้นไปครับองค์ละกล่องละ 1,000 บาทนะครับกล่องละ 1,000 บาทให้เฉพาะท่านที่โอนนะครับนะให้เฉพาะท่านที่โอนหรือ ให้เฉพาะท่านที่โอนนะครับพอดีได้โควต้ามานะครับก็นะฮะได้ทางพี่ๆแบ่งพระมาให้นะครับนะกล่องละ 1,000 บาทมีมาให้2กล่องเป็นกล่องสุ่มนะครับรับพระ12องค์ขึ้นไปนะครับขอพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ